สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ คุณลุงเบนก็ใจดีนะคะ พาพี่เบจิต้าไปปั่นจักรยานกันที่สวนเฉลิมพระเกียรตินะคะ พี่เบจิต้าก็เลยชวนน้องฮานะกับน้องฮาชิไปด้วยนะคะ เราก็เลยยกรถจักรยานนะคะ ขึ้นท้ายกระบะรถลุงเบนกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกันนะคะ วันนี้เราออกกันเย็นมากเลยนะคะหกโมงกว่าแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมภาพบรรยากาศกันนะคะ ที่สวนเฉลิมพระเกียรติค่ะ อ่ะมาถึงกันแล้วนะคะ ก็หาที่จอดได้แล้ว ตอนนี้ก็กำลังยกจักรยานลงจากรถกระบะนั่นเองนะคะ ครั้งนี้คุณป้าก็เป็นคนปั่นนะคะ ให้คุณแม่ซ้อนท้ายนะคะ แล้วก็พี่ฮันนะก็ปั่นของตัวเอง ส่วนน้องฮาชิก็นั่งหน้าคุณป้า เราเอาข้าวมาทานกันด้วยนะคะ วันนี้บรรยากาศสบายๆเย็นๆค่ะ แต่ก็มารอรุ้นกันนะว่าฝนจะตกไหม เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันค่ะ ปั่นกันมาเริ่มไกลแล้วนะ เดี๋ยวจอดพักป้อนข้าวเด็กๆกันสักหน่อยนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปปั่นกันต่อค่ะ สองพี่น้องนะคะ ก็ปั่นกันไม่ยอมกันเลยนะคะ พี่เบต้าปั่นไวเท่าไหร่น้องฮานะก็ปั่นตามเท่านั้นเลยค่ะ ส่วนน้องฮาชิก็เดินเล่นไปก่อนนะคะ ทุ่มกว่าๆแล้วนะคะ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้วแต่ดีนะที่ฝนไม่ตกนะคะ แต่น้องฮาชิอยากจะมาวิ่งเล่นตรงน้ำพุนั่นเองนะคะ เราก็เลยขึ้นมาปั่นกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมน้ำพุสวยๆกันค่ะ ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วนะคะ มันมืดค่ำแล้วจริงๆค่ะ ก็เลยต้องยกรถจักรยานขึ้นท้ายกระบะเหมือนเคยนะคะ เด็กๆสนุกกันใหญ่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่าน้องฮาชิเนี่ยเขากลัวไหม
ชี้เนี่ยนะเนี่ยกำเบรกเนี่ยลูก
น่า
นะคะ
เนี่ยกำเบรกไว้กำนี้แน่นยัง
กลัวว่ะ น่ากลัวไม่เกิดมาไม่เคยทำอะไรอย่างนี้เลย ไป ปั่นจักรยานกลับบ้าน
ขี่จักรยานกลับบ้าน
พวกมอเตอร์ไซค์เขาคว่ำกันอย่างเงี้ยแหละ
ไอ้มอเตอร์คอร์สปะ
ขี่ก่อนขี่กลับบ้าน
โอ้เหมือนเหมือนวันอาทิตย์อะกลับอะเหมือนบอกขับไม่เร็วขับไม่เร็วโอ้โห จากแรงน่าจะร้อยยี่อะ แรงลมข้างหลังอะ
มาม่าเสียมาก
ชอบไหม
เดี๋ยวมันเสียจัง
มากอดกอดไว้แน่นๆนะลองมือกอดไว้แน่นๆจับไว้เลย แน่นเท่าไหนเอาเท่านั้นเลย ว้าว เดี๋ยวนี้แน่นอนเลี้ยวเลี้ยวขวา ว้าว
ว้า
เฉียวเหมือนกันนะเฉียวนะ
วว้าว
ไม่เคยทำแล้วนี่อาคารนั้นยังตก
ถูกไหม
น้องฮาชิก็เกาะคุณปานิ้งแน่เลยนะคะ แล้วก็บอกเป็นระยะระยะเลยว่าคุณแม่เสียวมาก คุณแม่เสียวมากนะคะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะ อีกแป๊บเดียวค่ะ ติดไฟแดงนานไปหน่อยนะคะ ไปเดี๋ยวพากลับไปชมกันนะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวร่วงรอก่อน
นะจับน้องหน่อย